ออนไลน์สายมู ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดทิพย์ธรรมและพี่เอื้องสารินีปัญญาลชุน วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 มาดูกันนะครับว่าคนวันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ Justice ไพ่9ดาบ 7 เหรียญ 7 ดาบ Magician ช่วงนี้ครับมีความคิดละเอียดมากเลยครับด้วยอิทธิพลของ Justice 9 ดาบ 7 ดาบมีความกังวลซ่อนอยู่ความว้าวุ่นหลายๆปัญหายังให้ขบคิดยังให้กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงโดยเฉพาะเรื่องของการงานครับมีไพ่ Magician ขึ้นมาแปลความหมายถึงไอเดียความคิดแต่ในความกังวลยังสับสนและตีกันอยู่เพราะฉะนั้นต้องกล้าคิดต้องกล้าตัดสินใจโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนู้นคนนี้โดยเฉพาะบางคนผันตัวออกมาเป็นผู้เรียนรู้พวก Magician เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์ออนไลน์โลกโซเชียลรวมถึงหมอดูติวเตอร์ที่ปรึกษา consult ทุกอย่าง การอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น คนที่มีงานอยู่แล้วก็มักจะมองหางานเสริมเพิ่มการเรียนรู้จะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ทันต่อยุคทันต่อเหตุการณ์คนที่รับราชการในช่วงนี้ระวังเป็นพิเศษจะถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอิทธิพลของ7ดาบ9ดาบการถูกฟ้องการถูกตำหนิการทำอะไรที่แปลความหมายว่าช่วงนี้ต้องระวัง การเงินการทองใช้จ่ายเยอะซื้อความสุขทุกอย่างด้วยอิทธิพลของ9ดาบ7ดาบมีเหตุการณ์ต้องซ่อมต้องเสียต้องเข้าอู่รถหรือแม้กระทั่งซื้อของใหม่การจัดการบางสิ่งบางอย่างค่าบิลค่าไฟฟ้าค่าสิ่งต่างๆในช่วงนี้หรือสิ่งของชำรุดแต่จะมีโชคมีลาภดวงดีกับ3ตัวท้ายหมายเลขบัตรประชาชนให้โชคเรื่องของความรักครับ7ดาบ9ดาบยังให้ความรู้สึกความกังวลใจความว้าวุ่นกับปัญหาภายในครอบครัวแต่ให้คลายความกังวลลงไปครับทุกอย่างจะดีขึ้นในอนาคตต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรื่องของคนโสดครับมักมีโอกาสพบรักกับคนในเครื่องแบบครับ Justice การทำงานการรู้จักความสนิทสนมหรือแปลความหมายถึงความรักที่ไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นคนโสดต้องระวังนะครับความรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วแต่รู้ทั้งรู้ครับไม่มีใครหลอกแต่เพียงแต่เต็มใจให้หลอกสุขภาพครับยังต้องระวังเกี่ยวข้องกับเจ็บคอมีเสมหะหรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการรักษา ตัวบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับศัลยกรรม ความสวยความงาม ช่วงนี้ครับให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงศพมูลนิธิต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านหรือแม้กระทั่งคนพิการนะครับคนตาบอดช่วยเหลือไว้จะมีสิ่งที่ดีถือว่าเป็นการแก้เคล็ดสำหรับคนที่ยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งกังวลใจนะครับช่วงนี้การทำบุญไว้ก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ